สวัสดีครับลูกค้ากลุ่ม RCK ทุกท่านครับ ลูกค้าที่ ติดตามเพจ Facebook RCK Jobber บริการขายส่งน้ำมันครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 นะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับลูกค้าที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับ วันนี้ มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล นายกเทศมนตรีนะครับ ตามที่ติดตามข่าวก็ประมาณ 2,000 กว่าแห่ง ลูกค้าอย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะครับ การปกครองบ้านเรา การปกครองส่วนกลางการปกครองส่วนภูมิภาคการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ การพัฒนาบ้านเรา การมีส่วนร่วมในการ กำหนด อนาคต กำหนดการเป็นอยู่ ต่อไปคนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ๆ ความรู้ความสามารถจะมีนะครับ วิสัยทัศน์โลกทัศน์จะกว้างไกลขึ้น การใช้สิทธิ์ ลูกค้าอย่าลืมนะครับ คราวนี้ กลับมาถึงเรื่อง การค้าขายน้ำมันของ พวกเรา น้ำมันช่วงนี้เป็น ปรับลดลงมานะครับหลังจากที่ขึ้นไป แต่การลดก็ยังไม่สะท้อน ตลาดเท่าไหร่เหมือนกับการปรับขึ้นนะครับ ขาลดเนี่ย จริงๆแล้วก็น่าจะปรับลดได้มากกว่านี้ แต่เนื่องจากการ สวิงตัวของน้ำมัน ทั้งน้ำมันดิบและก็น้ำมันสำเร็จรูปนะครับ ขึ้น2วันลง1วัน ลง1วันขึ้น2ก็ทำให้การปรับ ราคา ของราคาขายปลีกหน้าสถานี ต้องดูทิศทางดีๆบางครั้งขึ้นกับลงถัวกัน ก็เลยยังไม่มีการปรับนะครับ ส่วนราคา ขายส่งหรือราคา jobber จะสะท้อนตลาดนะครับ เมื่อมันลงก็จะลงลงลง วันต่อวันสะท้อนตลาด น้ำมันสำเร็จรูปที่สิงคโปร์หรือที่เราเรียกกันว่า ม็อบสิงคโปร์ น้ำมันขาลงเป็นโอกาสที่ดี ผมเคยพูดให้ฟังไปแล้ว เด็กๆที่ รายงานแนวโน้มน้ำมัน น้ำ สหัสวัตก็วิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่า สำหรับลูกค้าที่ซื้อตั๋ว jobber ซื้อตั๋วราคาขายส่ง น้ำมันลงจะลงสะท้อนตามตลาดในขณะที่ ราคาขายปลีกหน้าสถานีจะลงช้า เพราะฉะนั้น ที่ผ่านมาส่วนต่างบางวันจะถึง3 บาท ลูกค้าที่ติดตามบ้างไม่ได้ติดตามบ้างจะบางท่านยังไม่เข้าใจนะครับ จะกลัวจะไม่กล้าสั่งซื้อเพราะน้ำมันจะลง ลูกค้าใจเย็นๆค่อยๆคิดนะครับ ที่ผ่านมา ช่วงขาลงเนี่ยบางวันมีถึง3 บาท กำไรส่วนต่างมีถึง3 บาท น้ำมันขายส่งหรือน้ำมัน jobber เนี่ย เวลา ม็อบสิงคโปร์ลดก็จะลดทันทีเลยนะครับ ส่วนราคาขายปลีกอย่างที่ทราบก็2 วัน 3 วันรวบรวมข้อมูลถึงจะลด เพราะฉะนั้นส่วนต่างกำไรจะมาก ถ้าคิดว่ากลัว ว่าเดี๋ยว ซื้อแล้ว ราคาลงจะขาดทุน ไม่ใช่นะครับคิดดีๆ ใจเย็นๆคิดเพราะว่า ส่วนต่างมันเยอะถึงลดลงมาก็ยังมากอยู่นะครับ ประเด็นที่ต้องระวังก็คือ ทุกครั้งที่น้ำมัน ขายปลีกปรับลดนะครับ หน้าปั๊ม ปรับลดลงมา ราคา jobber จะขึ้นสวนทางนะครับ ค่อยๆคิดค่อยๆใจเย็นๆติดตามมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์สำหรับ ม็อบ สิงคโปร์ราคาน้ำมันดิบต่างๆซึ่งทางกลุ่มเรืองชัยกิจ ให้ข้อมูล กับลูกค้าทุกวันนะครับทุกวัน ตอนเย็นๆทุ่ม 2 ทุ่ม ม็อบที่สิงคโปร์ปิดตลาดก็จะนำมารายงาน ตอนเช้า น้ำมันดิบโลก WTI Brent ที่ปิดตลาด ตอนกลางคืน <coughs> ยุโรปจะช้ากว่าบ้านเรา อเมริกาจะช้ากว่าบ้านเราครับ เช้าขึ้นมา ก็จะนำมา รายงานลูกค้าไว้เป็นข้อมูลนะครับ ส่วนราคาน้ำมัน อัปเดต2รอบต่อวัน ก็จะ แจ้งราคาน้ำมันลูกค้าในเพจ การเข้าถึงราคาน้ำมันขายส่งหรือน้ำมัน jobber นะครับตามที่กลุ่ม RCK ได้ทำลงไป ได้ทำเพจได้ทำ เว็บไซต์นะครับ จริงๆเป็นเรื่องปกติธรรมดาการค้าขายธรรมดาสมัยก่อนไม่มีโซเชียลไม่มี Facebook ไม่มี ก็ใช้โทรศัพท์ขายกัน ส่งราคากันถามราคากัน เพราะว่ามันไม่มีเครื่องมือสื่อสารใดๆแต่ปัจจุบันมันมีโซเชียลนะครับมันการให้เข้าถึงได้ง่าย มีลูกค้า บางท่านที่เป็นคน ทันสมัยนะครับก็ จริงๆก็เป็นคนรุ่นเก่าเท่าที่คุยกันก็อายุประมาณกัน50กว่า60เป็นชาวสวนนะครับเป็นชาวสวน ลูกค้าเห็นเพจเองหรือว่าเด็กรุ่นหลังเห็นเพจก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าพอเห็นราคาพอถามงานซื้อขาย ลูกค้าใช้ในสวนผลไม้นะครับ ก็ไปซื้อถังที่เป็น ถังพลาสติก รวมกันได้ 4,000 ลิตร 3,000 ลิตร ก็สอบถามมาว่าส่งไหมราคาไหม คือ เราส่งให้อยู่แล้วครับอยู่ในเขตอยู่ในแอเรียทุกที่นะครับที่เราไปส่งได้ ลูกค้า ลานมันลูกค้า เกษตรก็เช่นกันครับ พักหลังผมแนะนำหลายๆท่านว่า ไปซื้อแท้งนะครับมีแท้งเก่าๆเยอะแยะตั้ง ก็น่าจะดีกว่าแบบนี้ ต้นทุนไม่แตกต่างกัน ที่นำเรียนก็คือว่า โซเชียลเนี่ยนะครับมันจะทำให้เรา เข้าถึงสินค้า ได้มากนะครับเข้าถึงสินค้าส่วนผู้ค้าผู้ขาย อย่างเช่นกลุ่ม RCK นี่นะครับ ในทางธุรกิจเนี่ยเขา เรียกว่าเป็นผู้ให้บริการแค่นั้นนะครับ ให้บริการขาย เนื่องจากตัวน้ำมันเราไม่ได้ผลิตเองครับน้ำมันมาจากเมเจอร์ออยล์ต่างๆเราแค่ให้บริการขาย เป็นตัวกลางเฉยๆครับ ไม่ใช่ว่ากลุ่ม RCK ไปผลิตน้ำมันมาแล้วมาขายไม่ใช่นะครับก็บริการขาย เป็นตัวกลางเป็นตัวผ่านมาแค่นั้นครับ เราก็ได้ค่าบริการไม่มาก ลูกค้าก็จะได้ กำไรสูงสุด สินค้าหรือน้ำมันก็เป็นสินค้าที่ลูกค้าเลือกได้คลังไหนเมเจอร์ออยล์ไหนปตท.เชล เอสโซทุกที่แล้วแต่ครับเรามีเงินเรามี ศักยภาพเราสามารถเลือกเราสามารถช็อปซื้อได้ ก็เหมือนการค้าขายออนไลน์ทางออนไลน์ทางโซเชียลทั่วไปนะครับลูกค้า การแข่งขัน ลูกค้าเหมือนกับราคาเราซื้อไปขาย หน้าสถานีขายปลีกก็เหมือนกับลูกค้าที่เป็นลูกค้าใครลูกค้ามันอยู่แล้วนะครับเท่าที่ผมก็ทำการค้า ทำขายปลีกทำเมเจอร์ออยล์อยู่ก็30 กว่าปีแล้วนะครับ เมื่อจุดคุ้มทุนเราถึงจุดคุ้มทุนเราก็รู้ว่าเราจะบริหาร สถานีเราจะบริหารธุรกิจเราอย่างไร สิ่งที่ทางกลุ่ม RCK พยายามเน้นกับลูกค้าก็คือการบริหารเงิน เรื่องของ Finance นะครับเพราะว่า ราคาที่เข้าถึงราคาที่ เห็นกันเป็นราคาที่ ต่ำแล้วนะครับเป็นราคาที่ ตรงไปตรงมาแล้วนะครับ ใบกำกับภาษี ใบ คุณภาพทุกอย่างมีครบถ้วนหมดครับเหลืออย่างเดียวเราบริการ ขายอย่างไรเรื่องของ service แล้วก็การ manage finance หรือการบริหารการเงิน ก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรซับซ้อนอีกต่อไปสำหรับ การ ขายน้ำมัน เมื่อเราเข้าถึง ผู้ค้าโดยตรงผู้ค้าส่งโดยตรงอย่างเข้าถึง อย่างที่กลุ่ม RCK ทำนะครับ ก็ สำหรับเช้า วันอาทิตย์วันนี้ ก็ จะจบ ไตรมาสแรกของปีแล้วนะครับ ลูกค้า วันเวลาผ่านไปรวดเร็วนะครับ ก็สุขภาพร่างกาย อย่าประมาทครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับที่จะได้พูดคุยกับลูกค้าขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ